สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับใน EP ที่ 22 นะครับ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด 2 EP เลยนะครับ EP ที่ 22 นี้เรื่องของบริการสาธารณประโยชน์นะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะซึ่งในแต่ละชุมชนจะมีบริการสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับที่ต่างกันนะเกิดจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะเพื่อให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับมีความปลอดภัยในการดำรงชีวิต นะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือหน้าที่ 83 ตามไปด้วย นะครับพร้อมกับทำใบงานที่ 33 นะครับนะเช่น การจัดให้มีการรักษาความปลอดภัยนะมีสถานที่ออกกำลังกาย มีถนนที่สะดวกสบายมีแหล่งน้ำใช้ที่สะอาด นะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะมีแหล่งศึกษาหาความรู้มีสถานพยาบาล มีการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น นะครับซึ่งสิ่งต่างๆที่ครูพูดมาเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ช่วยผลักดันให้มันเกิดขึ้นมานะครับอย่างเช่นบ้านเรานะก็จะ มีถนนที่ดีขึ้นมีการลาดยาง ใช่ไหมมีเสาไฟส่องไฟ ส่องแสงสว่างตามทางนะครับทำให้เราเกิดความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะนะในยามค่ำคืนเป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่าง นะทีนี้นักเรียนก็เอาความรู้ตรงนี้ไปทำใบงานที่ 33 นะครับ นะทั้งหมด 10 ข้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับในหนังสือเรียนหน้าที่ 83 นะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ